ที่ยังคงต้องตรวจสอบสาเหตุของการเกิดขึ้นนะครับก็คือกรณีของที่มีชายหนุ่มนั้นขับรถ ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาครับล่าสุดนะครับก็พบรถของชายหนุ่มคนนั้นแล้วนะครับที่จมน้ำเสียชีวิตนั้นก็สามารถกู้ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจนะครับเพื่อที่จะนำไปประกอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตครับ ทีมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรนครสวรรค์ครับเข้าตรวจสอบรถยนต์ยี่ห้อ ford Everest สีแดงทะเบียน 6702 กทม ครับที่จอดอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์หลังจากกู้ขึ้นมาได้จากแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อหาหลักฐานความเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุที่นายธีรพัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์อายุ 27 ปีคนขับรถดังกล่าวพุ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาและจมน้ำเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ก็พบว่ากระจกคู่ด้านหน้าเปิดอยู่ทั้งสองข้างไม่พบร่องรอยผิดปกติอย่างอื่นนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยภายในตัวรถและระบบนำทางหรือว่า GPS ที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำการตรวจสอบและส่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องบางส่วนไปยังหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาสาเหตุและความเป็นไปได้ในทุกทางเพื่อไขปมถึงการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ ขณะที่นางพินิจธีรพงษ์ไพบูลย์แม่ของนายธีรพัฒน์ซึ่งก็ได้พูดคุยกับลูกชายเป็นคนสุดท้ายซึ่งขณะนั้นรถได้ตกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับก็บอกว่านายธีรพัฒน์นั้นขับรถตามคำแนะนำของระบบนำทางด้วยไม่ชินเส้นทางครับถนนไม่มีเครื่องกั้นและป้ายบอกเตือนจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างไม่คาดคิดครับ
ก็อยากจะฝากหน่วยงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทางเรื่องช่องทางที่ลงที่ลูกชายลงไป ขอให้ลูกชายเป็นศพสุดท้าย อย่าให้มีครอบครัวอื่นต้องมาเสียใจแบบดิฉันค่ะ เพราะมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ค่ะ ค่ะจะได้ไม่เป็นแบบนี้อีกคนต่อไป คนที่สูญเสียไม่มีวันที่ได้คืนค่ะ ของเสียลูกชายไปแล้วไม่มีวันได้คืน ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็ไปแลกลูกชายไม่ได้ เพราะความสะเพร่าของการทางที่ทำไว้ครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อนายธีรพัฒน์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนในจังหวัดนครสวรรค์แต่ว่าพลัดหลงกันครับไม่ชำนาญเส้นทางจึงต้องเปิด GPS นำทางขับตามเพื่อนก่อนจะมาประสบอุบัติเหตุรถพุ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำพัดจนเสียชีวิตครับ